ตอนนี้พาสองสาวมาลำบากนะคะ I say you take you come to difficult way <laughs> มีทางให้เดินนะคะ แต่จะสองสาวบอกว่าขอผจญภัยนะคะ มันเป็นทางลาดนะ เนี่ย ต้องค่อยๆไหลลงไป Everybody good. เย้ Good job.
If there is no river, probably can do it.